สวัสดีครับ ผมคฑาวัชรพินโบ๊ทนะครับ จาก Manta Kids Phuket ครับ ที่ Manta Kids เราสอนให้เด็กสามารถเอาตัวรอดได้ในน้ำฝึกทักษะเบื้องต้นในการว่ายน้ำที่สำคัญ ซึ่งเป็นประสบการณ์ของชีวิตครับ Once in Lifetime เป็นโอกาสดีที่ว่าในภูเก็ตเนี่ยตอนนี้ได้มีสถาบันสอนว่ายน้ำหลักสูตรจากประเทศออสเตรเลีย อยากจะเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองหรือเด็กๆทุกท่านเนี่ยมาทดลองเรียนกับเรานะครับ ลูกของท่านจะได้รับประสบการณ์ชีวิต สามารถจะไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ที่โรงเรียนที่บ้าน หรือว่าเวลาครอบครัวท่านไปเที่ยว ตามสถานที่ที่มีแหล่งน้ำท่านสามารถจะมั่นใจได้ว่าลูกหลานของท่านเนี่ยรอดพ้นจากการจมน้ำ มาเป็นครอบครัว Manta Kids ด้วยกันนะครับ